สวัสดีครับ วันนี้พาออกมาเดินเล่นนะพามะลิมาเดินเล่น นี่นะฮะ ตรงสี่แยกเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับผม ก็เนี่ยมะลิ ดูมานั่งซุกพ่อเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาดูอะไรนะฮะเมื่อสักครู่นี้ คือถ่ายไม่ทัน อยู่ดีๆเขาก็เดินมาแล้วก็มองอะไรสักอย่าง แล้วพอผมพาเขาเดินมาบอกเออมาดูอะไรมะลิดูอะไรลูกเขาก็เดินมาซุกอยู่ตรงเนี้ย มานั่งมานั่งซุกอยู่ตรงนี้นะครับมะลิดูกล้องดิลูกนี่เนี่ยเนี่ยดูกล้องดิอ่าน้องมะลิครับ เป็นสุนัขพันธุ์อัลเซเชียนนะฮะเยอรมันเชฟเพิร์ดนี้ไม่ได้ผสมนะครับ นี่เป็นเอ่อพันธุ์แท้ที่เอ่อคนรู้จักเขาให้มานะเขาไปจ้างผสมพันธุ์มาสองหมื่นใช่นะอ่ะฮะดูอะไรลูกปะลุกขึ้น ลุกขึ้นมามาเร็วลุกขึ้นมาเนี่ยฮะอ่าแป๊บหนึ่งนะเนี่ยฮะมะลิมะลิลูกไปไปมาเร็วมาหนูดูอะไรลูกฮะดูอะไรเหมือนจะเดินไปไหนไปเข้าบ้านไปเข้าบ้านมาเร็วพามะลิเข้าบ้านนะฮะพาไปออกมาเดินเล่นนะฮะนี่ครับบรรยากาศตอนกลางคืนสี่แยกเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับผมขาละขาละเล่นละเล่นละเอาเนี่ยเนี่ยดูดึงละเล่นละดึงละดึงคาบสายละนะแหมคาบสายละไปเข้ามาลูกเข้ามาหาแม่อ่านี่น้องมะลิมาเดินเล่น <laughs> นี่ฮะน้องมะลิมาเดินเล่นไปไปเลยเดินข้ามสายมาเนี่ยเดินข้ามสายมา <laughs> มาพามะลิวิ่งนะมะลิมาแล้วมั้งมาวิ่งวิ่งมาวิ่งแล้วนะฮะต้องพาออกมาออกกำลังกายนะตอนนี้น้องได้สี่เดือนแล้วนะครับอ่ะก็คือสุนัขพันธุ์นี้นะฮะรู้สึกว่าขาหลังเขาจะเล็กแล้วก็จะอ่ารู้สึกจะบอบบางมากนะฮะก็เลยต้องแบบเวลามีเวลาก็ผมเป็นคนทำงานตอนกลางวันนะฮะกว่าจะเลิกงานมาก็ดึกประมาณสามสี่ทุ่มก็จะมีช่วงเวลานี้นะครับที่จะมีโอกาส <laughs> มีเวลานะฮะได้พาน้องเขาออกมาเดินเล่นข้างนอกฮะ เพราะปกติระหว่างวันก็คือแฟนเปิดร้านขายของนะครับ ขายกับข้าว ก็ไม่ค่อยมีเวลาพาน้องเขาออกมา ส่วนตัวผมก็ทำงานตั้งแต่สิบโมงเช้า ยันสี่ทุ่มห้าทุ่มกว่าจะกลับมาแล้วก็กินข้าว เอ่อ ก็ค่อยได้มีเวลาพาน้องเขาออกมาเดินเล่นนะ แล้วก็ได้มีเวลาพามาวิ่ง คือช่วงเวลาเนี้ยรถตรงเนี้ยมันจะโล่งแล้วนะครับ มันจะเป็นฟุตบาทลานโล่ง ถ้าเป็นตอนกลางวันก็คือรถจะจอดเต็มเลย แต่ตอนนี้มัน ไม่มีรถไม่ค่อยมีรถแล้วนะฮะ ผมก็จะได้มีพื้นที่พาน้องเขาวิ่งเล่น เพื่อที่จะให้ขาแข็งแรงนะครับ เนี่ยเล่นละเล่นละ ดึงละเล่นละ เล่นละไอ้ ดึงน้องเขาแรงมากเลยนะฮะ เพราะเป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่นะ นี่สี่เดือนก็คือโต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 มากอะ แล้วเวลาที่เล่นกับเขานะ ก็จะมีอ่า เป็นของเล่นคล้ายๆเป็นลูกบอลให้เขาดึงให้เขาคาบเล่นนะฮะ แต่รู้สึกน้องแรงเยอะมากเลยฮะ ดึงโอ้โหดูสิ สีแรงมากเลย แล้วเวลาเขาคาบนะครับ เวลาเขากัดเขาจะไม่ปล่อยเลย ไปแล้วเดินเลย วิ่งวิ่งวิ่งนะพ่อพอวิ่งแล้ว วิ่งวิ่งแล้วนี่ต้องพาน้องเขาออกกำลังกายบ้างนะครับ แต่คนเหนื่อยกว่ากว่าหมานะ น้องก็ไม่ค่อยเหนื่อย โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันใหม่นะครับ